พี่น้อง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 ครอบครัว เอ บี ยุสายครอบครัว เอ บี ยุสายมาทั้งพี่เนี่ยมาทั้งพี่นะฮะเอาล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวหนุ่มเจียรานะฮะสิเว้าสู่ฟังบัตรที่นี่ วันเสาร์ที่ผ่านมาพี่น้องครับผม เอ บี บอยศิริชัยใจเกินร้อยและแอนอรดีพี่น้องครับพร้อมด้วยในห่างของเฮาคุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมอุ้ยตบเท่าเดินพรมแดงพี่น้องครับไปรับรางวัลงานนักราชอวอร์ดครั้งที่หกนั่นเองนะครับบรรยากาศงานบอกเลยว่าโว้ยอลังการงานสร้างเด้อพี่น้องเด้อเอาจังสี่ดีกว่านะครับหนุ่มเจียราสีว่าวไปนั่มโสไปนั่มเราให้มุดเจ้าได้เมืองภาพบรรยากาศไปนั่มและที่สำคัญนั่นคือการร้องเพลงครั้งแรกบนเวทีกับผลงานเพลงจันทรานจันทราของบอยศิริชัยและแอนอรดีเอาจังซี่ไปเมืองบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ พี่น้องครับนี่คืองานเดินพรมแดงนะฮะสำหรับงานนักราชอวอร์ดครั้งที่หกเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะแฟนคลับ เอฟ ซี มากหนาหลายตามาตั้งหนาตั้งตารอมาเจอมาเจอกันพี่น้องครับซึ่งงานนี้นะครับจัดโดยเอ่อหลายฝ่ายด้วยกันนะครับแต่ว่าหัวเรือใหญ่นั่นก็คือดาราอินไซทีวีจำกัดนั่นเองนะครับถือว่าเป็นรางวัลที่มอบให้กับศิลปินดาราสื่อมวลชนต่างๆเห็นบอมีหลายคนไปงานนี้พี่น้องครับผมและที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยน้ำหนามูผู้ใดนั่นน่ะอุ้ยในห่างของเฮาคุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมและข้างหลังเขียวๆคูนั่นผู้ใดนั่นพี่น้องครับแน่นอน เอ บี แอนและบอยนั่นเองนะครับแอนอรดีและบอยศิริชัยใจเกินร้อยมาหอดงานปึ๊บมายางพรมแดงกับทายลูกกับ เอฟ ซี แฟนครับโอ้ยกรีดแน่กรีดแน่ขอกรีดแน่ไอ้ไอ้ไอ้นี่น่ารักอีหลีพี่น้องครับทั้งสองคนนี่นะครับไก่ย่างเขางานโดยบรรยากาศอบอุ่นมีแฟนคลับมี เอฟ ซี มาต้อนรับบักหลายเลยนะครับเห็นบอบัดที่นี่ก็มาทายลูกกับ backdrop เด้มีเอ่อสื่อมวลชนนะครับมาสัมภาษณ์มาถามข่าวโอ้คุณพ่อของเฮารอได้มือนี่พี่น้องครับถือว่าเพิ่นไผ่กำลังใจนะครับสำหรับให้กำลังใจทั้งบอยและทั้งแอนเออเอาโบกมือบ๊ายบายเอาบ๊ายบายเด้อแอนเอ้ยแล้วก็เข้าสู่พิธีเปิดงานพี่น้องครับผมแล้วก็เข้าสู่การประกาศรางวัลนะครับแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อหลายผู้หลายคนหูดีแล้วก็ตามข่าวมาแล้วหนุ่มเจียราบอกอีกเทื่อนึงกันแล้วกันนะครับสำหรับไอ้บอยศิริชัยของเฮานะฮะเพิ่นก็ได้รับรางวัลสาขานักร้องดาวรุ่งซ้ายยอดเยี่ยมประจำปีบอยศิริชัยใจเกินร้อยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็เออว่าถึงความรู้สึกต่างๆว่าถึงความประทับอกประทับใจต่างๆและที่มาของการได้รับรางวัลในครั้งนี้
ให้กับหมอลำใจเกินร้อยคุณบอยศิริชัยครับ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนทุกๆท่านที่สนับสนุนครับ กราบขอบพระคุณทางคณะกรรมการนาคราชทองคำประจำปี แล้วก็ Insight ที วี ครับที่มองเห็นและก็มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ผมนะครับ ขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆชมรมครับที่สนับสนุนให้ผมได้มีโอกาสและก็ได้เติบโตในการเป็นศิลปินนะครับวันนี้ขอกราบขอบคุณท่านคุณพ่อในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับมาเป็นเกียรติการรับรางวัลครั้งนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้
รางวัลนักร้องดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีขอเสียงให้กับคุณแอน
มีการ
รางวัลพี่น้องครับนั่นก็คือรางวัลสาขานักร้องดาวรุ่ง
อรดีครับ
ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี แอนอรดีเอออุ้ยดีใจน้ำทั้งสองคนเลยพี่น้องครับประวาสิเป็นไอ้บอยศิริชัยเนาะสาขานักร้องดาวรุ่งลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปีและแอนอรดีพี่น้องครับสาขานักร้องดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีและที่สำคัญนี่เลยบรรยากาศนี่เลยพี่น้องครับการร้องเพลงจันทรานจันท่าครั้งแรกบนเวที พี่น้องครับตอนที่ร้องอยู่ตอนนั้นนะฮะเพลงมันนั่นได้ปล่อยใน YouTube เด้เพลงมันนั่นได้ออกใน YouTube เด้พี่น้องครับถือว่าคนในงานนะฮะได้ฟังเพลงนี่ก่อนหมู่ถือว่าคนในงานเนี่ยแบบว่า exclusive อีหลีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอุ้ยดีอกดีใจเอาฟังเสียงสัมภาษณ์เพิ่นดู
สวัสดีครับบอยศิริชัยครับ
สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ
ครับวันนี้ครับเรามารับรางวัลนาคราชอวอร์ดนะครับครั้งที่หกนะครับของ ดาราอินไซต์ทีวีนะฮะเป็นผู้จัดนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการรางวัลนาคราชทองนาคราชอวอร์ดด้วยนะฮะที่ เมตตามองเห็นแล้วก็ให้โอกาสพวกเราได้มารับรางวัลครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นรางวัล ดาวรุ่งลูกทุ่ง ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะฮะก็
อืม
รางวัลนี้ก็น่าจะมาจากการที่พวกเรามีแฟนคลับแฟนเพลงสนับสนุนนะครับทั้งงานเพลงแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณจริงๆค่ะแล้วก็ดีดีใจไม่ไม่ไม่
เอาปรบมือพี่น้องครับผมอุ้ยสวดๆนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีน้ำกันแล้วกันนะครับหนุ่มเจียราในฐานะพิธีกรของรายการท็อปไลน์สายเปย์และก็ทีมงานของท็อปไลน์ทีวีทุกคนนะครับขอแสดงความยินดีกับบอยศิริชัยใจเกินร้อยและแอนอรดีกันแล้วกันนะครับเหมือนที่ในห่างของเฮาพี่น้องเอ๋ยเหมือนที่คุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมของเฮานะฮะเพิ่นเอาช่อดอกไม้ไปมอบให้นั่นล่ะพี่น้องครับถือว่าเป็นความดีอกดีใจและความภาคภูมิใจของบริษัทท็อปไลน์นะครับว่าถึงผลงานเพลงจันทรานจันทรา เดี๋ยวสิภาพไปเมืองกระแสบัดที่นี่พี่น้องครับปาดพี่น้องนี่เห็นบอเช่าเรียกเขาเจ้าเหตุกันพี่น้องเออหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวและที่สำคัญพี่น้องครับติดมาแรงหลายเพจหลายสื่อพี่น้องครับเอาเรื่องเล่าของแอนและบอยและผลงานเพลงจันทราจันทานไปเว้าไปเขียนไปเว้าถึงไปบอกต่อกันนะฮะต้องบอกว่านี่คือผลงานเพลงที่มาแห้งอิหลีมีกระแสณตอนนี้พี่น้องครับผมหลายเพจพี่น้องครับเพิ่นว่าว่าทั้งสี่ตัวเออเดี๋ยวหนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังพี่น้องครับและที่สำคัญนะฮะมาเมืองคอมเมนต์ดูมาอ่านคอมเมนต์ดูว่าในคอมเมนต์ของเพลงจันท่านจันท่านี่แต่ละผู้แต่ละคนแสดงความรู้สึกแบบใดแน่แต่ว่ามาเดี๋ยวหนุ่มจิระสิอ่านข่าวสู่ฟังพี่น้องครับเรื่องเล่านี่ถือว่าเป็นกระแสอีหลีเอาภาพมาเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับผลงานเพลงจันท่านจันท่าพี่น้องครับนี่ยามุเจ้าได้เมืองไปนะฮะ เพจต่างๆบ่ว่าสิเป็นเพจข่าวลูกทุ่งเพจคนลูกทุ่งหรือว่าเพจหมอหลอกหมอล่ำต่างๆเอาอันเพลงจันท่านจันท่าไปเว่าถึงพี่น้องครับเพิ่นเขียนไว้จังสี่นะฮะสมการล่อค่อยมาแรงเกินต้านสำหรับซิงเกิลจันท่านจันท่าบอยศิริชัยแอนอรดีโปรเจกต์มวลบ่มีที่สิ้นสุดแปดปีหมอล่ำใจเกินร้อยโดยนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมท็อปไลน์มิวสิกปล่อยหนึ่งมือหนึ่งล้านวิวพี่น้องครับและล่าสุดนี่ หนึ่งจุดสอง ล้านวิวติดอันดับสี่มาแรงนั่นเองนะครับโอ้ยปังปัวอีหลีนะครับถือว่าเป็นซิงเกิลเพลงแรกดีกว่าเออเป็นซิงเกิลแรกที่เป็นเพลงคู่นะฮะแอนอรดีอาจจะเคยร้องคู่กับศิลปินท่านอื่นพี่บอยเนี่ยนุ่มจิระบ่แน่ใจแต่ว่าพ่อสองคนนี่พี่น้องครับมา featuring กันบัดที่นี่บ้าน AB โอ้ยแช่แล้วแช่อีกแช่เศร้าแช่บายแช่แรงแช่ดึกแช่กันคักแช่กันแน่แสดงความดีใจน้ำอีหลีเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่านี่แหละพี่น้องครับอีกบ่โดนนะฮะกสิเดเมืองเพลงของแอนอรดีเพลงเดียวแล้ว <laughs> เดี๋ยวหนุ่มเจียราเสียมาว่าสู้ฟังกันแล้วกันว่าเป็นเพลงอย่างนะครับแต่หลายผู้หลายคนเห็นแล้วเนาะเออในใจอยากได้สองแต่ว่าตอนนี้เอาอันนี้ไปก่อนจันทรานจันทรานั่นเองนะครับผมบัตรที่นี่พี่น้องครับกระแสใน YouTube ได้บัตรนี้ กระแสใน YouTube นี่บอกเลยว่าป้าดแต่ละคอมเมนต์พี่น้องครับนี่ ยอดวิวที่เราดูล่าสุดนะ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดครั้ง หนึ่งล้านสองพี่น้องครับหนึ่งหมื่นกว่าๆได้นี่ติดอันดับสี่ในมาแรง แม่แม่พ่อพ่อบ้าน เอ บี ยุสายแช่เร็วแช่เร็วเอิญคนมาเมืองเร็วสิได้ติดอันดับหนึ่งในมาแรงนะฮะสิได้เป็นเพลงที่มีกระแสที่สุดณเวลานี้คอมเมนต์ใน YouTube บัดที่นี่ เออ คอมเมนต์แรกนะฮะอุ๊ยมาจากเพจของอันนี้เลยมาจากเอ่อ account มันเป็นเพจสิมาจาก account ของบ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือบ้านใจเกินร้อยนั่นเองนะฮะเพื่อนบอกว่าจังซี่กราบขอบพระคุณบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ท่านทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมที่มอบโอกาสนี้ให้ผมและแอนอรดีด้วยครับนี่ ขอบพระคุณอาจารย์โอ คมวิทย์ผู้แต่งขอบพระคุณอาจารย์สวัสดิ์สารคามขอบพระคุณอาสนองและขอบพระคุณทีมงานไทย เอ็ม วี นั่นก็คือนำเพชรนั่นเองนะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยขอขอบพระคุณทีมงานทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งบันทึกเสียงและถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่ขาดไม่ได้บ่ได้เลยขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกชมรมที่สนับสนุนผลงานเพลงจันทราจันทรานจันทรานจันทรา <laughs> ถือว่าเป็นการมอบความสุขให้กับสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับบัดที่นี้แต่ละผู้แต่ละคนก็มาแสดงความคิดเห็นได้พี่น้อง เพราะมากๆค่ะยิ่งฟัง เอ็ม วี เออยิ่งเมือง เอ็ม วี ยิ่งฟังเพลง เอ็ม วี ก็สวยเพลงก็เพราะนี่เห็นบอคอมเมนต์นี่บอกว่าเสียงหวานมากแอนอรดีร้องเพลงเพราะทุกเพลงโดยเฉพาะผลงานเพลงนี้ร้องแล้วมีเอกลักษณ์โดยตัวเองว่าสั้นเว้ยน่ารักแท้ อุ้ยคอมเมนต์นี่เขียนดีดีพี่น้องครับเป็นเขียนว่าจังสี่นะฮะ คอยมักพ่อเปียเออคุณภาพครับจ่ออีหลีนางเอกแม่แดงเดฝีมือด้านการแสดงกันเลิศส่วนบอยและแอนนักแสดงยอดเยี่ยมเรื่องนี้เอายูอีหลีโอ้ย เอ็ม วี ดีเสียงร้องกับมวลวาสันตัวเอออุ้ยหลายคอมเมนต์พี่น้องครับคอมเมนต์ล่าสุดตอนนี้นะฮะ สามจุดห้าพันปาด จักหมื่นนี่ คอมเมนต์หลายแห้งนะฮะ โอ้ยดีจกดีใจพี่น้องครับนั่นแหละเนาะแต่ละผู้แต่ละคนนะฮะมวนหลายจ้าเสียงเป็นธรรมชาติจ้าว่าสั้นเออพระเอกนางเอกกันรอสวยชอบทั้งคู่เลย เอฟ ซี นะจ๊ะนี่นำเสียงคุณภาพทั้งสองพี่บอยร้องเพลงพอเอยแอนร้องเพลงมวลนี่โอ้ยโอ้ยคอมเมนต์นี่น่าสนใจพี่น้องครับยิ้มทั้งน้ำตาที่ได้ดูเพลงนี้มันโดนจิตโดนใจคักว่าสั่นตัวคอยเพลงนี้โด่งดังล้านวิวเดอร์ตอนนี้ละหลายล้านแล้วเออเลยล้านไปแล้วนะฮะขอให้ ร้อยล้านพันล้านไปแล้วกันพี่น้องครับเออ นี่คือพลังเงียบนะจ๊ะช่วยกันแชร์ว่าสั่นบ่เงียบดอกเจ้านะบ่เงียบเพราะว่าเจ้าดังแล้วเอื้อย <laughs> เอื้อยหรือไอ้ว่าแน่ใจนะฮะคอมเมนต์ใน YouTube นะครับผมอืมเอาเพลงดีจ้าเพลงความหมายดีปังๆกันสุขุสุขคนเนาะเออเอาโดยร่วมดีองค์ประกอบดีนุ่มจิระไปอ่านคอมเมนต์พี่น้องครับหลายคอมเมนต์เสียงตอบรับถือว่าดีอีหลีกระแสเพลงนี้มาแห้งเลยนะครับจันทราจันทราเนี่ยเนาะเออจันทราจันทราสันตัวโอ้ยข่อยกระไดนะครับแต่ว่าเอาจังสี่พี่น้องครับผมดีกะยะเก็บไว้ผู้เดียวดีกะยะจอบเมืองผู้เดียวซอยบอกตอแน่กันแล้วกัน แห้งแซ่หลาย แห้งเอิญมูมาเมืองหลายพี่น้องครับ ยิ่งเพิ่มกำลังใจให้กับพี่บอยศิริชัย และน้องแอนอรดีมากไปกว่านั้นพี่น้องครับ ในห่างของเฮาคุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมเนี่ยเพิ่นตั้งอกตั้งใจกับโปรเจกต์นี้อีหลี ตั้งอกตั้งใจกับผลงานเพลงนี้อีหลี อย่างที่ฟังสัมภาษณ์ของไอ้บอยไปเนาะว่า ในห่างเพิ่นมาเมืองเองทุกกระบวนการพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นการใส่เสียง การเมือง เอ็ม วี รวมถึงการปล่อยผลงานเพลงนี้ นี่คือความภาคภูมิใจอีหลีพี่น้องครับของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ดังนั้นนะครับ ฝากแน่ ฝากมุเจ้าสนับสนุนแน่กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนกันอยู่ และสนับสนุนกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ